เวลาที่คุณมีความฝันและอยากร่ำรวย และเวลาที่คุณลงมือทำแล้วคุณล้มเหลว คุณมักจะบอกว่าฉันไม่เหมาะ ฉันไม่คู่ควร ฉันไม่ดีพอ แต่มีประโยคนึงครับที่โอป้าใช้กับตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย แล้วก็ใช้จนถึงวันนี้ด้วย อยากจะแชร์แบ่งปันกับทุกคนครับ ถ้าเกิดปัญหาอะไรไม่ว่าจะเจ็บปวด ด้านความรัก การเงินหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ หรือมีอุปสรรคมาทดสอบคุณให้บอกว่าฉันไปต่อ ให้เลือกการไปต่ออยู่เสมอครับ แล้วเมื่อคุณบอกว่าฉันไปต่อ แล้วสงบกับตัวเองสักพักหนึ่งตั้งสติ เดี๋ยวมันจะเริ่มมีทางออกครับ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เรามีปัญหา ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควร ฉันไม่เป็นที่รัก สุดท้ายเนี่ยมันคือประโยคในเรื่องของการหยุดตัวเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเคลื่อนไปข้างหน้าแม้มันจะช้าหน่อย แต่มันยังไปข้างหน้าไง ดีกว่าหยุด วันนี้ชีวิตคุณเนี่ยมันหยุดกับถอยหลังนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวครับ ไปข้างหน้าไปช้าแต่ไปชัวร์ยังไงก็ถึงฝั่ง มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันถึงครับ ความรวยเป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นเรื่องส่วนตัว คุณพอใจจะไปเร็วคุณไปเร็ว คุณพอใจจะไปช้าๆคุณก็ไปช้าๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้บอกทุกครั้งครับว่าฉันไปต่อ โอป้าจะชอบตบไหล่ตัวเองครับแล้วบอกว่าฉันไปต่อฉันไปต่อ หรือบางทีตบหัวใจก็ได้ครับฉันไปต่อฉันไปต่อ ไอ้ประโยคอย่างเงี้ยครับเราพูดด้วยเสียงโทนต่ำฉันไปต่อฉันไปต่อฉันไปต่อ ปลุกมันขึ้นมาครับไอ้ยักษ์ในตัวคุณ ทุกครั้งเนี่ยคุณต้องเป็น cheer up หรือเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเอง การเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเองไปต่อสิ เอาดิ ไปต่อสิ ก็เหมือนเรากำลังแข่งกีฬาอยู่ แล้วมีโค้ชเนี่ยตะโกนอยู่ข้างสนาม แบบเดียวกันเลยครับ และนี่แหละครับเป็นตัวที่ทำให้เราลุกขึ้นมาใหม่ หรือเราจะใช้คำว่าลุกขึ้นมาใหม่ ฉันไปต่อแบบไหนก็ได้ครับที่คุณชอบ พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันไปต่อ โอไปสารมาสกต NLP สวัสดีครับ